สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กพี่น้อง เรียกได้ว่าโดนด่ายับเลยนะครับ เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กโดนด่ายับ หลังทำสิ่งนี้ ลั่น หน้าด้านสุดๆ ป๊าดพี่น้องแม่นเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่บอสบิ๊กคือโดนด่าเนาะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้องก็คือเมื่อวานนะครับ ที่ทางบอสบิ๊กเพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สดแม่นบ่ครับแล้วมี FC ไปถามเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องลูกนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยมีการให้นะครับในไลฟ์สดเพราะว่าเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นเนาะครับพี่น้องแล้วนะครับมื้อนี้นะครับทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้มีการนะครับมารับนะครับลูกสาวกับลูกชายเนาะครับ น้องโตเกียวกับน้องนาริตะนะครับพี่น้องเพื่อหับไปขอนแก่นไปอยู่น้ำนะครับผมนะครับช่วงปิดเทอมนี่แหละครับ แต่ว่า FC อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับมีการคอมเมนต์นะครับด่าบอสบิ๊กนะครับด่าแบบว่าคือกล้ามาบ้านเขาคือกล้ามารับลูกเขาฮอดบ้านนะครับต้องหน้าด้านขนาดไหนถึงกล้ามาว่าสั่นพี่น้องนะครับด่าบอสบิ๊กว่าหน้าด้านสุดๆนะครับที่กล้ามารับลูกขนาดว่าให้แม่เขาแล้วยังกล้ามาบ้านเขาอีกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเนาะครับท่านนี้นะครับเพิ่นบอกว่า คือต้องด้านเบอร์ไหนถึงกล้าเสนอหน้ามารับว่าสั่นพี่น้องนะครับอันนี้แค่อยากรู้หรือต่อมอิจฉาจนมันร้อนรุ่มนะครับหาว่าบอสบิ๊กนี่อิจฉานะครับก็เลยหาเรื่องมารับลูกว่าสั่นครับพี่น้องนะครับต้อมอิจฉา นะครับมันร้อนรุ่มตีว่าสั่นครับพี่น้องแล้วก็ต้องด้านเบอร์ไหนถึงกล้ามารับเขามารับลูกเพิ่นไปรับลูกเด้อพี่น้องนะครับสิหน้าด้านอีหยังแม่นบ่ครับคนคิดฮอดลูกเพิ่นมีสิทธิ์ในตัวลูกเพิ่นเพิ่นกลับไปรับลูกเพิ่นมันบ่เกี่ยวกับหน้าด้านหรือบ่หน้าด้านนะครับพี่น้องท่านต่อมานะครับมาคอมเมนต์แซะไว้อีกพี่น้องบอกว่า ระวังติดนิสัยทางนั้นมาเด้อนะครับ ย่าเลี้ยงบ่คือป้าแจ๋วเด้อนะครับอันนี้ก็ลามไปหาแม่นกอีกนะครับผมแล้วก็อีกมีท่านหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์กลับนะครับผมท่านเดิมบอกว่า ถ้ามันมียางอายมันบ่เฮ็ดแนวนี้ดอกคนผู้นี้ยางอายมันบ่มีนะครับพี่น้อง มีแต่ด้านพา FC พาน้องมันด่าเขา ปานนั่นยังกล้าเอาหน้าด้านๆมารับลูก โอ้ยอยากอายแทนเด้อิจฉาคักจนลืมอาย ป๊าดพี่น้องนะครับบอสบิ๊กแค่ไปรับลูกนี่โดนด่ายับเลยนะครับบอกว่าบ่มีอย่างอายบอกว่าหน้าด้านนะครับหลังจากนั้นนะครับทางเลดี้พรทิพย์พี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้เว้าถึงประเด็นนี้คือกันนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจ3นะครับเรียกได้ว่า FC บอสบิ๊กกับบ่ยอมคือกันพี่น้องกับฟาดกลับคือกันเนาะครับทางเลดี้พรทิพย์นะครับเพิ่นโพสต์นะครับเพิ่นบอกว่า พ่อเขาร้องไห้เพราะคิดถึงลูก พวกมึงเป็นไรมากไหม พ่อเขาก็มีสิทธิ์ในตัวลูกจ้า อย่ามาแต่งนะครับ หลังจากนั้นก็มี FC พี่น้องค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ในเพจลิลี่พรทิพย์ส่วนมากนะครับ ก็ให้กำลังใจบอสบิ๊กนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ฟาดกับทาง FC อีกฝั่งนะครับ ที่มาด่าบอสบิ๊กนะครับ ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกว่า เขาคิดฮอดลูกเขากะด่า เขาไปรับลูกเขา กะว่าเขาหน้าด้านนะครับ คนแบบนี้มันยังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าวะ กูสูน <laughs> นะครับพี่น้อง FC ท่านนี้นี่ถึงกับสูนเลยครับนะครับ เขาคิดฮอดลูกเขากะด่าเขา เขาไปรับลูกเขากะหาว่าเขาหน้าด้าน ขออภัยครับ หาว่าเขาหน้าด้านอีกประมาณนี้พี่น้อง ท่านต่อมานะครับ ก็เลยคอมเมนต์ต่อจาก FC ท่านนี้ บอกว่า ไอ้คนที่แซะพ่อเขามาตลอด แต่แกล้งมาทำดีกับลูกเขา นั่นแหละหน้าด้านที่สุดนะครับ ก็บ่ฮู้หมายถึงผู้ใดนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่า เขามีสิทธิ์ พ่อลูกจะไปรับตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อีกท่านสุดท้าย ท่านนี้ก็บอกว่า แม่นจ้า คนมาเม้น เขาเป็นตาอยากอายเนาะ เขาพ่อลูกแหม ประมาณนี้พี่น้อง เขาพ่อลูกกันเนาะ มันสิเป็นอีหยังประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ